สวัสดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับ ช่องไปสไลเดอร์นะครับนะครับผู้ไทยโอ้เฮีย <laughs> วันนี้นะครับเราจะมาเฮ็ด ชุบไก่นะครับพี่น้อง
ว้าว
นั่นก็คือ
โอ้
คือ คือไก่นั่นเองพี่น้อง
มาเด้อทุกคน
วันนี้เฮ็ดอะไรอยู่นาวันนี้เฮ็ดกินอยู่นา
วันนี้ก็สิเมนูไก่และตามปก้ติฮะมันก็
โอ อืม
เฮ็ดคือเฮาเฮ็ดตะกี้นั่นแหละ
กินแบบทำบ้านๆพี่น้องหัวหน้าเนาะ
แม่น
แม่นะเพื่อนหัวหน้าที่ร่างไก่
สิบปีลำสามปีลำจึงเห็น เจ้ามายามบ้าน
อืม แม่นแล้วโอ้
สิบปีลำสามปีลำจึงเห็นทำมายามดาก
อืมอีกแล้ว
ทำสิกามายามดากอยู่บ่เช้าอยู่แล้ว
น่า
อาเซียม
เหยียบแทน กองลังมันใช้หัวขานะ
เออบ่ขาดเด้อนี่
เออหัวขาเนาะเนาะ
ขา
พี่น้องครับ ก็ชื่อ
เอาไก่จะเป็นเป็นตอนไปเลย เก็บเป็นคาเลย คือเป็นคา
ชื่อไก่พิษกับพี่น้องอันนี้เป็นคาไก่ครับพี่น้องพี่น้องครับวันนี้เราก็ซิมาลางไก่นะครับเฮ็ดเมนูแซ่บๆพี่น้อง
ตัดเลยจะ
อาหารบ้านๆเด็กบ้านนอกคนหนึ่งมาตามหาความฝัน และในวันนี้ความฝันก็เป็นจริงนะครับพี่น้องครับ
เออมาเห็นหอมมานั่นแล้ววะ
<coughs>
เป็นตอนเป็นไก่
นี่ก็จะเป็นน้ำซุปที่ต้มไว้แล้วมันกำลังถดปรัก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 พี่น้อง <laughs> ปรัก
ตอนใหญ่นะ
อืมพี่น้องเลย
เป็นยังไง
ชื่อพิษครับพี่น้องเป็นชื่อโตเป็นขามันครับ
ไม่มีครับ
นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวนั่นเองทานผู้ชม <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ผักไอ้เพิ่นผักกับมันมากับเนี่ยเนาะ
บัว
อันนี้บ้านเขาเอิ้นว่าผักบัว
บัวหัวหอม
<laughs> คนไทยเรียกว่าผักหอมนั่นเอง
เลยหอม
<laughs>
โอ้
วันนี้ก็ชิมล้างผักอีกนะครับจากอย่างหนึ่งนะวันนี้ก็ใส่หอมๆพี่น้องตอนที่สุก
แซ่บ
แซ่บพี่น้องครับ
กระชูว่าว่ามือมือนั่นนะได้บ่
เฮ้ย
อยากได้ไก่
ไอ้พี่วะ
ไก่มีนางมีกระดูกจัดให้เลย
นี่ครับ
เฮ็ดแล้วเขาพักอันนั้นนั่นแหละ
ทานที่ อืม
ไม่พัก
บอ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 ถือเอาไร
ทานที่ชื่อไก่นะครับ
จัดให้แล้ว
ชื่อชื่อไก่ผิดนะครับพี่น้องครับ ชื่อตัวชื่อขามันนะครับ
อันนี้เป็นน่องไก่เขา
อืมเออ
ไทยเอิ้นว่าน่องไก่
อันนี้คนลาวเอิ้นว่าข่าไก่ถ้าคนไทยเอิ้นว่าน่องไก่นะครับนี่ครับบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ไอ้ญี่ปุ่นด้วย
อืมน่าล้างผักกันพี่น้องโอ้ยอันนี้ก็ห้องน้ำนะครับห้องน้ำชิวหกนิดนึงครับพี่น้องไม่ได้ล้างมันดอก
จิว
<laughs>
แต่คนเราก็เบิ่ง
ไม่ไปเบิ่ง เฮ็ดไปก่อนเพื่อสิเฮ็ดชอมือสิดังเลยหมดนี่ แม่นบ่เบิ่ง
แล้วกูเห็นยังกับท้ายไปเรื่อยนะครับ
เออน่ะฉันรู้ทาย
เอาความพยายามในใช้ความสำเร็จอยู่บนนั้น นี่เขายังบอกอยู่
ไปนะครับมันนี่ก็ ไปทายเบิ่งมันชุกกับพี่น้องเนาะเอ่อว่าเราใหญ่ห่างว่าเราจิบคอพี่น้อง ชีไก่พิษ ชีวิตเปลี่ยนนะพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่มาตัดใหม่นี่ <laughs> ชุกบ่น่ะ
สิบแซ่บพี่น้องสิบแซ่บโอ้กำลังชิมอยู่
โอ้
ทุกคนมาเด้อ
ชุบบ่ได้บ่
รายการเราก็สิใส่ปลาแดกไปอีกนิดนึง ว่ามันขาดปลาแดก อืมก็สิประมาณนี้แหละอาหารอีสานบ้านเฮา
แม่นะครับพี่น้องครับกินแบบอาหารบ้านๆนะครับพี่น้อง เอาชิมนะว่าไง สุดยอดเลย แล้วนะรสชาติโอเคบ่นะ
อืม ใกล้สิได้แล้ว
นี่ก็จะเป็นผักที่
อันนี้ ไอ้เกลือยังบ่
แม่น
ยังบ่ปานใดทุกคน
ใส่ลายแซ่บลายนะครับใส่ลายเพื่อกับเข้มนะครับพี่น้อง
นี่นี่
ชุดนะ
สุกแล้วสุกแล้ว
อ๋อชุดแล้ว
ก็มื้อนี้ก็เริ่มสิประทานได้แล้ว
เป็นตากินที่น้องนะเนาะ
อืม
เออเถอะ
เริ่มสิประทานได้เลยทุกคนเลย
ตัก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 พี่น้องตัก ก็เริ่มหิวเลยพี่น้องวันนี้
นี่ วินเทจเขาเอิ้น อะไร
มันจะปลาค้างอยู่ค่ะปลาเล่า
เอาแล้วขาขาเฮ้ยเนาะขาเป็นขาเฮ้ย นี่เขาเอิ้นว่าอะต้วยผมบ่
แมวเลยเว้ย
มันเลยเป็นไง นี่นี่
ชุดนะ
สุกแล้วสุกแล้ว
อ๋อชุดแล้ว
ก็มื้อนี้ก็เริ่มสิประทานได้แล้ว
เป็นตากินที่น้องนะเนาะ
อืม
เออเถอะ
เริ่มสิประทานได้เลยทุกคนเลย
ตัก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 พี่น้องตัก ก็เริ่มหิวเลยพี่น้องวันนี้
นี่ วินเทจเขาเอิ้น อะไร
มันจะปลาค้างอยู่ค่ะปลาเล่า
เอาแล้วขาขาเฮ้ยเนาะขาเป็นขาเฮ้ย นี่เขาเอิ้นว่าอะต้วยผมบ่
แมวเลยเว้ย
มันเลยเป็นไง
มามามา
ในช่างภาษาบัดเอง
ชุบเลยนี่
สุพี่น้องอ่ะ
อื ม
ตัวกูเอามึงบ่น่ะก็มึงก็ตัดติ้มไว้ปะเนี้ยมันมีตัด
พอพอ บ่ยอดมืดเดี๋ยวมันนะเออพอก่อน
กินเก่าพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องครั้งแรกในชีวิตว่าฉัน
น้ำบกเลย
พอก่อน
น้ำแห้ง
นางแห้งแรงมาพุ่นนะ
อืม
บ้านเฮาบ่ได้แรงนะปีนี้
เอาใส่บ่เพิ่มนิดนึงเนาะ
บ่ใส่
บ่ใส่คน มันออกเลย
ตัดกินข้าวตัด
ไม่ใช่อะไรเว้ยเขาเขาจำให้ดิ
สอนสอน
มาตามมา
ให้มึงบ่น
เอาเลยนะเฮ้ยเอาแล้วมาเลยช่างเลยนี่ฮะ
วะ
มา
เอาเลย
มันละบวม
เอาเลย
มานะโอ้ย
ไปดูนะ
มาตัด เดี๋ยวจะมือเถอะกูกินน้ำกันอีกเลย มามา ตัด ถ้ามันเป็นคนแบบนี้ฮะ
กินน้ำกันมา
แล้ว
บ่ถ้วย
ผู้หนึ่งบ่อยากกินน้ำผู้หนึ่ง
ใช่แล้วเว้ย ทอดที่หนัง
มา ผู้หนึ่งมึงจะกินน้ำผู้หนึ่งมาตามมาอย่าลีลานะ
มาทำไมล่ะ
มาไม่เอาเสียว
มาครับพี่น้องครับ
บ่ต้องเกรงใจบอกว่า
มากินข้าวนำกันเฮ้ยเอิ้นเอฟซีไหมหัวหน้า
น้อยเดียวเขาสิว่าบ่กินอันนี้
กินน้ำกันอยู่เว้ย
กินน้ำกันยามบ่มียามเอาบ่มีกินน้ำตุ้มโตหั่นแหละ
มามามา
เอาอะไรตา
กินเนาะ
กินแล้วบ่กินนี่จานก็บ่จับเด้มื้อนี้
มาครับพี่น้องครับมากินข้าวนำกันครับ
แซ่บอยู่บ่ซิมดูหั่นนะ
เออเอิ้นท่านผู้ชมมากินข้าวฮะ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเด้อ
อืม
แซ่บหรอกของแซ่บแล้วเขาบ่อยากเอิ้นผู้ใดได้
กินข้าวแรง
ไม่ แล้วที่เมียเขายังบ่เอิ้นแล้วเขาบ่กินแซ่บ มาแล้วมา
มาครับเอาเด้อ
มาไหม
มากินข้าว
ไปมันน่ะ
มันทำไมเว้ย
หืม
เจอตลอดฟ้าโก้ ไปจ้าหัวเนี่ย อืม เงินเสนอก็ยัดทำผมมีเงินเดือน บอกเลยนะ
ตามมากินกันมา
เอาแล้วเนาะมันห่อนคายังไงแบบ
แซ่บอยู่บ่
ยอดอ่ะ นี่หัวหน้าบ่นี่ขายยังไงนี่ กินอันเดียวก็อิ่มเลยพี่น้องเลย น้องใครเป็นพี่น้องกู น้องก็ไปเลย
มันก็เขาคือว่าเขากินเขาบอกว่ามันก็แต่งเสียงอันเสียงพิณนะ เสียงมันเอา มันบ่บ่ดังๆแช่น้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็ ไม่เพิ่มอีก อุ่นไหม
ข้าวมันจะบูดหรอ
ฮะ
ไม่ตัน ฮะ
เอาละ
เสียงมันอะไร
เดี๋ยวจะบังกล้องไม่หา
มันนั่งยากอะไร
ง่ายจังไดนี่เอาตีนเอาพี่ดูนี่ อันยังโยนะมันนั่งเพลงนั่งยังโยเห็นบ่เพลงเห็นไหม
แซ่บปรุงเอาไหม
แป๊บนึงเนาะ
นะน้ำ นี่หนังเลย
เป็นน้ำ
น้ำ
รสที่สองจะเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวเมื่อไหร่ให้มันลงมาผิวดิน
มันลงมามัน ส่งส่ง ว่าไปไปกินเขาวมันบอก
ไปว่ะ
เอ้า ส่งมาส่งมา ส่วนบัตรบ่
ให้โหรสชาติอาหารเนี่ยเป็นอะไรมาไปอยู่ในครัวนี่ รู้มือรสชาติอาหารเออเดี๋ยวได้มันแซ่บเดี๋ยวมันบ่แซ่บนะ มันบ่ดีมันบ่พอดีไม่เอาใส่ยังขนาดนั้น
เอามาอย่างเนาะ ซื้อมาเป็นโตนะ อืมมันกินเลย
น้ำมันหาย
มาใส่กินไม่ได้
น้อยมาก
อืม นะ
ผม
น้ำมันจะปรุง แล้วมันมันหอนเลย เริ่มทางการมันจะแสบ เอาไปบอก มันมีจะเป็นจางๆเลย นี่จะใส่กันเลยพอลง
ไปรอ
เอาไปกระเด็นชนะอะไร คนขึ้นคนขึ้นดู จะจืด จะจืดพอดีนะดีกว่า ต้องมาลงลงมาแล้วมันยังกินไก่ก็น่าจะ เจอตัวไก่คนละสองอันมากินอิ่มนอนไปนอนมัน
อืม
กินเดือนแต่สูตรไก่นั่นเนาะ
ประหยัดงบ
เอาไปเลยปะ
อืม
เอาเอาไปมาเลยไปต้มน้ำ แบบน้ำไป เอาไปมาเราแชมป์นะ เราตามน้ำมันเป็นแถว
ไม่ใช่
ทำไมบ่ ทำนาบ่พ่อ
ห้องน้ำมันบ่คือเฮาเนาะ
บ้านเฮาอะ ความความกันเลย แม่มันมันยันกัน
บุเขาได้บ้านนกพร้อมกัน มีห้องน้ำบุเขาได้บ้านพร้อมกัน